ปิดกรุงเทพและยิ่งลักษณ์คึกคักชัตดาวน์บางกอก ปิดกรุงเทพและยิ่งลักษณ์คึกคักชัตดาวน์บางกอก ปิดกรุงเทพและยิ่งลักษณ์คึกคักชัตดาวน์บางกอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดินทุกคนนะครับ ผมชีวิน มัลลิกะมาลย์นะครับเป็นอาจารย์อยู่ที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตรงนี้นะครับเป็นอาจารย์ประจำภาควิชานิติศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับวันนี้ผมจะมาพูด โอเควันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับปัญหา ปัญหาหนึ่งนะครับซึ่งปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ หลายๆคนกระทบมาก ในกรุงเทพปัญหานี้อาจจะไม่ได้ มีผลกระทบต่อเรามาก แต่ในต่างจังหวัดนะครับ ปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากปัญหานี้คือปัญหาการจำนำข้าวครับพ่อแม่พี่น้องครับ มีคำพูดของฝรั่งนะครับผมก็ขออนุญาตโค้ดคำพูดฝรั่งมาว่า nothing is certain but death and tax นะครับ ไม่มีอะไรที่แน่นอนนอกไปจาก ความตายและภาษีอากรครับพ่อแม่พี่น้อง ความตายนะครับเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ฉันใด ภาษีอากรก็ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถหลีกหนีมันได้ฉันนั้นครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถามว่า ทำไมเราถึงหลีกเลี่ยงภาษีอากรไม่ได้ เพราะว่าภาษีอากรเนี่ยเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่ง ซึ่งรัฐใช้ในการหารายได้เข้ามาให้กับรัฐ แล้วรัฐจะเอารายได้นี้ไปทำอะไรครับ ในทางทฤษฎีที่ผมศึกษามาเนี่ยภาษีอากรเนี่ยเมื่อรัฐเก็บภาษีมาให้ตนเองแล้วรัฐมีหน้าที่กระทำเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทุกคนใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง รัฐไม่ควรที่จะทำเพื่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไม่ควรที่จะออกนโยบายมาเพื่อสนองประโยชน์ต่อเฉพาะคนที่เลือกเขาใช่ไหมครับ วันนี้มีนโยบายนโยบายหนึ่งซึ่งผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับคือนโยบายจำนำข้าวซึ่งเป็นนโยบายที่ทุกคนรู้ดีว่าเป็นนโยบายที่เรียกว่าประชานิยม นโยบายประชานิยมคืออะไรครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงๆคือนโยบายที่ออกไปเพื่อให้คนมานิยมตัวเองถามว่านโยบายแบบนี้ดีไหม นโยบายแบบนี้ไม่ใช่นโยบายที่ไม่ดีครับแต่นโยบายแบบนี้จะไม่ดีก็ต่อเมื่ออยู่ในมือคนไม่ดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ นโยบายจำนำข้าวเนี่ยนะครับผมขออนุญาตเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังก่อนว่ามันมีความเป็นมายังไงในเชิงกฎหมายนะครับนโยบายจำนำข้าวเนี่ยอยากให้พ่อแม่พี่น้องคิดถึงชาวนาพี่น้องชาวนาที่เขาไปปลูกข้าวมาเขาได้ข้าวเปลือกมานะครับเขาอยากจะได้รายได้เขาก็ต้องเอาข้าวเปลือกเนี่ยไปขายต่อนะครับทีนี้เนี่ยรัฐบาลก็ออกนโยบายนี้ขึ้นมาบอกว่าให้เอาข้าวเปลือกเนี่ยมารัฐบาลใช้คำว่าจำนำนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการขายเอาข้าวเปลือกเนี่ยไปขายให้กับรัฐบาลรัฐบาลจะให้สิ่งสิ่งหนึ่งมาสิ่งสิ่งนั้นเรียกว่าใบประทวน นะครับซึ่งเมื่อวานเมื่อเมื่อเมื่อตอนบ่ายเนี่ยนะครับผมเพิ่งได้ฟัง YouTube ของเอ่อที่มีการปราศัยนะครับก็มีการถามว่าแล้วเงินจะได้ไหมนะครับพิธีกรบนเวทีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็บอกว่ามีใบประทวนไหมมีใบประทวนไหมไม่ทราบว่ามีใครได้ดูคลิปนี้ไหมนะครับ มีใบประทวนไหมมีใบประทวนไหมถ้ามี ยังไงก็ได้อยู่แล้ว ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องข่มขู่กันขนาดนั้น โอเคครับถ้ามีใบประทวนมันก็ได้เงินอยู่แล้วแต่ถามว่าคนที่จ่ายเงินให้เนี่ยถ้ามันไม่มีเงิน เขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้ครับพ่อแม่พี่น้องครับมีใบประทวนจะเก็บไว้ทำไม พูดแล้ว <laughs> ขอโทษนะครับความจริงผมเนี่ยยึดถือแนวทางสงบสันติอหิงสานะครับแต่ว่าพูดแล้วอารมณ์มันขึ้นนะครับก็คือเมื่อเอาใบประทวนเนี่ยไปให้รัฐบาลถามว่ารัฐบาลจะเอาไปทำอะไรมา รัฐบาลเนี่ยก็ต้องทำการระบายข้าวระบายข้าวออกไปเพื่อให้ได้กำไร เมื่อได้กำไรแล้วจึงจะมีเงินมาคืนชาวนา ถ้าเกิดรัฐบาลบริหารจัดการแล้วรัฐบาลได้กำไร มันก็ดีไปครับพ่อแม่พี่น้องแต่ถามว่ารัฐบาลเนี่ย คือผู้ค้าข้าวไหมครับ รัฐบาลมีหน้าที่ในประเทศชาติเนี่ยเยอะมากกว่าการค้าข้าว รัฐบาลเอาข้าวไปจำนำขอโทษครับชาวบ้านเอาข้าวไปจำนำกับรัฐบาลแล้วรัฐบาลก็เอาข้าวไปขายแต่รัฐบาลเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามคุณสู้นักธุรกิจที่เขาเขาค้าขายมา สามสิบสี่สิบ ปีไม่ได้หรอกครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นครับ สิ่งที่น่าเสียใจมากที่สุดคือรัฐบาลระบายข้าวแล้วขาดทุน เมื่อขาดทุนใครเสียหายครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องชาวนาที่มีบุญคุณต่อทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคุณยิ่งลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมวลมหาประชาชนทุกคนพี่น้องนปชพี่น้องพันธมิตร หรือพี่น้องสลิมหรือพี่น้องใครก็แล้วแต่ทุกคนกินข้าว ทุกคนต้องระลึกถึงบุญคุณของชาวนาแต่วันนี้ชาวนาโดนโกง ชาวนาไม่ได้เงิน ชาวนาเป็นผู้เสียหายรายแรกครับ นอกจากนั้นถ้า ขอบคุณครับนอกจากนั้นถ้าพี่น้องเนี่ยคิดต่อ รัฐบาลถ้ารัฐบาลไม่มีเงินมาคืนชาวนารัฐบาลจะไปหาเงินที่ไหนครับ สุดท้าย ผมเชื่อว่ารัฐบาลไม่มีทางกลับไปหาเงินที่ดูไบ จริงไหมครับ รัฐบาลไม่มีทางกลับไปโทรศัพท์หาคุณพี่ขา ปูไม่มีตังค์แล้วคุณพี่ส่งเงินมาให้หน่อย ผมเชื่อว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ทำแบบนั้นแน่นอนเพราะคุณยิ่งลักษณ์ประกาศว่าอะไรครับคุณยิ่งลักษณ์ประกาศว่าตัวเองเป็นตัวของตัวเอง ใครไปถามอะไรคุณยิ่งลักษณ์คะปัญหานี้จะแก้ไขยังไงคะ ดิฉันมาจากการเลือกตั้งค่ะ ปัญหาการจำนำข้าวที่ชาวบ้านไม่ได้เงินทุกวี่ทุกวันคุณยิ่งลักษณ์จะทำยังไงในเวลานี้คะก่อนการเลือกตั้ง ดิฉันมีหน้าที่ในการส่งต่อประชาธิปไตยค่ะ พ่อแม่พี่น้องเซ็งกับคำตอบแบบนี้ไหมครับ ผมเองก็เซ็งนะครับถ้าเกิดผมเป็นนักข่าวผมคงไม่สามารถจะถามอะไรคุณยิ่งลักษณ์ต่อได้นอกจากคำว่า thank you three times นะครับ นอกจาก เขาไม่ได้ไปขอเงินจากทักษิณแล้วเพราะทักษิณคงไม่ให้อยู่ละเพราะทักษิณบอกวันนี้จนจะตายนะครับทักษิณบอกตัวเองจนจะตายคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ไปขอเงินจากคุณทักษิณแน่นอนผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ใครจะต้องเป็นคนจ่ายเงินแทนรัฐบาลครับ พวกเราเนี่ยแหละ ตอนนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันที่สามสิบมกราบางคนเงินเดือนออกแล้ว บางคนเงินเดือนออกพรุ่งนี้บางคนเงินเดือนออกตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเงินเดือนที่พ่อแม่พี่น้องได้เนี่ย พ่อแม่พี่น้องได้เงินเต็มไหมครับ ใครที่มีเงินเดือนสูงๆเนี่ยจะพบว่าตัวเองมีเลขเงินเดือนสูงๆไปเท่านั้นน่ะ ตัวเองต้องเจออะไรที่ผมเคยบอกว่ามันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นอกจากความตายครับภาษีอากร ทุกคนเสียภาษีอากรไปให้รัฐบาลเอาเงินไปถลุงเหรอครับ รัฐบาลไม่ได้มีหน้าที่เอาเงินประชาชนไปถลุงนะครับรัฐบาลมีหน้าที่เอาเงินของประชาชนเนี่ยไปบริหารจัดการให้เกิดรายได้ วันนี้อาจจะมีน้องๆนักเรียนนะครับโรงเรียนแถวนี้ก็มีเยอะแยะไปหมดอาจจะเดินมาฟังแล้วก็เกิดความรู้สึกว่านี่พี่ หนูไม่เห็นจะเสียหายเลย หนูก็ได้เงินอยู่ทุกวี่ทุกวัน ถามว่าน้องๆเสียหายไหม น้องๆซื้อของเนี่ยน้องๆรู้ไหมครับว่ามันมีอะไรอยู่ มันมีภาษีมูลค่าเพิ่มเพราะฉะนั้นไม่ว่าน้องจะไม่เคยเสียภาษีเงินได้เลยไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องบางคนอาจจะไม่เคยเสียภาษีเงินได้ แต่ทุกคนเป็นผู้เสียภาษีในประเทศไทยเป็นผู้รัฐเป็นผู้สนับสนุนให้รัฐบาลมีเงินในการบริหารจัดการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทุกคนใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง พูดเรื่องนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องผมยังไม่ได้เข้าเรื่องกฎหมายเลยขอพูดในลักษณะที่เป็นอารมณ์นิดนึงนะครับพูดเรื่องนี้แล้วผมเจ็บใจมากเมื่อวานผมไปเปิด Facebook ดู Facebook ของคนตระกูลชินวัตรคนหนึ่งนะครับเขาพูดแบบนี้ครับผมขออนุญาตอ่าน พี่น้องคนไทยไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำครับ กินข้าวเป็นอาหารหลักมาทั้งชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตมีงานทำ จะนำเงินภาษีตอบแทนบุญคุณพี่น้องชาวนาที่ยังยากจนให้ลืมตาอ้าปากจะเป็นอะไรไปบางคนเสียดายเงินภาษีไม่อยากจะนำไปให้ชาวนาข้อความนี้ผมนำมาจาก Facebook ของโอ๊คพานทองแท้ครับ โอ๊คพานทองแท้บอกว่า ให้พวกเราเสียสละให้ชาวนาวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตใช้เวทีนี้ สอบถามกลับไป ผมเป็นนักวิชาการตัวเล็กๆครับคงไม่มีใครเอาข้อความนี้ไปส่งต่อหรอกแต่ผมอยากจะกระตุกต่อมคิดให้ทุกคนฟังว่าเมื่อประมาณปี สี่แปด สี่เก้า มีอะไรเกิดขึ้นครับ ล้านครับพ่อแม่ พี่น้องตระกูลนี้เอาชินคอร์ปอเรชั่นไปขายให้เทมเซกในราคา เจ็ดหมื่น กว่าล้าน ตระกูลนี้เสียภาษีสักบาทไหมครับ เขาไม่ได้เสียภาษีสักบาทในตอนนั้นแล้ววันนี้เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าให้พวกเราเสียสละเงินให้ชาวนา เจ็บไหมครับ ผมว่ามันเจ็บนะครับ ผมเป็นนักกฎหมาย ผมเคยเรียนภาษีอากร ผมรู้ว่าธุรกรรมอันนั้นมันผมพูดตรงๆนะครับมันชอบด้วยกฎหมายยังไง มันมีความถูกต้องยังไงแต่คำถามคือถ้าวันนั้นเขาคิดจะเสียสละเพื่อแผ่นดิน เสียสละเพื่อพี่น้องชาวนาเสียสละเพื่อคนจนจริงๆทำไมเขาต้องปล่อยให้ธุรกรรมเขาไม่เสียภาษีล่ะครับ สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย นอกจากเรื่องเสียภาษีหรือไม่เสียภาษีเนี่ยผมยังไม่ได้เข้าสู่ประเด็นว่าโครงการจำนำข้าวมีการคอร์รัปชันหรือไม่ เพราะโดยลักษณะของโครงการนี้นะครับโครงการนี้เนี่ย ถ้าทำไม่ดีเจ๊งครับ เมื่อวานนักวิชาการออกไทย พี บี เอส บอกว่าโครงการแบบนี้หยุดเถอะ พยายามเคลียร์เงินให้ชาวนาให้หมดแล้วอย่าสานต่อโครงการแบบนี้ โดยที่ยังไม่ต้องคิดถึงประเด็นว่ามีการคอร์รัปชันหรือเปล่าแต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกคนรู้อยู่แล้วว่าโครงการนี้มีปัญหาการคอร์รัปชันใช่ไหมครับ ข้อมูลที่ผมไปสืบค้นมาเนี่ยนะครับขออนุญาตอ่านนะครับคณะกรรมการปปชได้มีมติเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าห้าเจ็ด แจ้งข้อกล่าวหากับอดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลยิ่งลักษณ์สองคน และยังมีมติใส่ไต่สวนคุณปูยิ่งลักษณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติด้วยกปปชรับเรื่องนี้ไปพิจารณาแล้วถามว่าทำไมปปชถึงรับ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้วว่าชาวบ้านเอาข้าวไปจำนำกับรัฐบาลรัฐบาลอยากได้เงินรัฐบาลต้องทำสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าระบายข้าวรัฐบาลกล่าวอ้างว่าการระบายข้าวของรัฐบาลเป็นการระบายแบบ จี ทู จี G ตัวแรกย่อมาจาก government to ก็คือ to government to government จีน แต่จากหลักฐานที่ปปชไปสืบค้นมาทั้งหมด นะครับไม่มีการทำสัญญาตกลงแบบ จี ทู จี จริง รัฐบาลยิ่งลักษณ์โกหกประชาชนอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง โกหกประชาชนว่าเอาข้าวมาเก็บไว้ที่ตัวเองแล้วจะมีการส่งออกต่อไป จากข่าวที่ผมไปศึกษามาเพิ่มเติมเนี่ยก็พบว่าได้มีการสอบถามไปถึงกรมศุลกากรและ ไม่มีการส่งข้าวออกไปเมืองจีนจริงๆครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากโดยลักษณะของโครงการ จะยากในการบริหารให้เกิดกำไรแล้วนะครับนอกจากในลักษณะของโครงการจะยากในการบริหารให้เกิดกำไรแล้วลักษณะของโครงการนี้ยังก่อให้เกิดการคอร์รัปชันอีก เมื่อก่อให้เกิดการคอร์รัปชันอะไรเกิดขึ้นครับ พ่อแม่พี่น้องชาวนาตาดำๆเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดินปลูกข้าวให้เราทาน บางคนอาจจะเคยฟังเพลงที่ร้องว่า เหงื่อกูที่สูกินจึงก่อเกิดมาเป็นคนนั่นแหละครับผมร้องได้แค่นี้ขอโทษที นะครับเหงื่อกูที่สูกินจึงก่อเกิดมาเป็นคน สำนึกรักชาวนามีบ้างกันไหม ปล่อยให้โครงการนี้มันอยู่ได้ยังไง เหมือนเดิมครับถ้าไปถามยิ่งลักษณ์ ยิ่งลักษณ์ตอบว่าอะไรครับ ดิฉันมาจากเรือการเลือกตั้งค่ะพ่อแม่พี่น้องเลือกฉันเข้ามาฉันก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินนโยบายอย่างนี้ค่ะ ดิฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะถอยถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้ว ผมว่านะครับ ถ้าเราอยากได้สาระอย่าไปถามนายกครับ ถามนายกก็ไม่ได้สาระก็คงจะได้แค่ thank you three times นะครับ ปัญหานี้เนี่ย พ่อแม่พี่น้องอาจจะทราบข่าวแต่บางคนอาจจะไม่ทราบข่าวนะครับ มีคนผูกคอตาย เพราะเงินจำนำข้าวไม่ได้ มีจริงๆนะครับผมขออนุญาตอ่านข่าว จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีการผูกคอตายนะครับเนื่องจากข้อเท็จจริงปรากฏว่า ชาวนาคนนี้เนี่ยไปกู้เงินเพื่อที่จะซื้อรถโดยคิดว่าจะได้เงินจากโครงการจำนำข้าวแต่ปัจจุบันยังไม่มีทีท่าว่าจะได้ เขาไม่มีทางออกของชีวิต เขาไม่รู้
ที่